ก็สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราก็จะมาผสมอาหารให้หนูนะคะ เราอยากให้เขากินอะไร เราก็ผสมสิ่งนั้นเข้าไป ที่นี่ถ้าเกิดเป็นรุ่นเล็กนะคะ ก็จะใช้หัวอาหารหมูเล็กกับหัวอาหารปลาดุกกลางนะคะ อันนี้จะเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วก็คือแบบหลายๆที่อาจจะไม่ใช้ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่นี่ก็คือจะเป็นสูตรของหนูเองเหมือนประมาณว่า จะทดลองนู้นทดลองนี่อันไหนดีมั่งอันไหนไม่ดีมั่งเห็นเพื่อนๆใช้กันเนาะก่อนที่เราจะใช้เราก็ต้องเอามาทดลองให้เขากินจากประสบการณ์เราก็เลยบทสรุปก็คืออยู่ที่ตรงนี้ก็คือเป็นหมูเล็กปลาดุกกลางส่วนไก่ไข่เราจะใช้กับรุ่นใหญ่มากกว่านะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาผสม อันนี้ก็สูตรผสมนะหรอก็เหมือนประมาณว่าตามใจฉันนั่น <laughs> ช่วงนี้อยากให้เขากินอะไร อยากให้เขากินตัวไหนเยอะตัวไหนน้อยเราก็ผสมเข้าไปเลย เพราะว่า หนูที่นี่ก็คือหนูจะปรับสภาพให้เขากินอาหารเหล่านี้คือตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ เพื่อป้องกันปัญหาที่ว่าลูกค้าซื้อหนูไปเขากินหัวอาหารอะไรได้มั่งอะไรอย่างเงี้ย เพื่อตอบโจทย์ให้ลูกค้าว่าคือให้เขากินอะไรก็ได้ก็คือสามารถกินได้หมด เพื่อแบบไม่ให้ลูกค้าประสบปัญหาในเรื่องของหนูกินอาหารเนาะหาหัวอาหารยากเพราะว่าบางที่นะคะ หัวอาหารหมูเล็กหรือว่าปลาดุกกลางราคามันก็จะไม่เท่ากัน เราก็เลยใช้วิธีทำให้ลูกค้าแบบนี้ไปเลย ผสมให้เขากินเป็นทั้งสองอย่างหรือว่าสามอย่างสี่อย่างแล้วแต่เราเลย คือความสะดวกของลูกค้าหรือว่าอยากเลี้ยงเขาแบบไหน พอดีที่นี่ก็คือประมาณว่าหมูเล็กอะค่ะ คือต้นทุนเราสูงเนาะเราซื้อมาก็สอบนึงก็หกร้อยกว่าแล้วเงี้ยมันแพงตกโลละยี่สิบสี่บาท ก็เลยกลายเป็นว่าต้องเอาปลาดุกเข้ามาช่วยด้วยปลาดุกเขาก็ถูกหน่อย พอมารวมกันแล้วก็แบบต้นทุนเราก็ถูกลงไปอีก <laughs> มันก็ทำถ้าเกิดเราลดปริมาณต้นทุนเนาะต้นทุนอาหารมันก็จะทำให้เราได้กำไรมากขึ้น มันอาจจะเป็นกำไรเพียงเล็กๆน้อยๆที่เราจะต้องใส่ใจแต่ว่าเมื่อมันรวมกันหนึ่งบาทสองบาทสามบาทอะเนาะมันก็เยอะเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าหัวอาหารเราใช้อยู่ตลอด เพราะฉะนั้นเราก็สามารถบริหารและก็ดูแลจัดการฟาร์มของเราได้เพื่อที่จะให้มันดีที่สุดเนาะ เป็นไงคะหัวอาหารที่นี่ก็วันนี้ก็จะมาผสมให้เห็นเห็นเลยประมาณว่าเป็นหน้าที่ของตัวเอง เพราะว่าเป็นคนหน้าที่ให้อาหารเนาะถ้าเราอยากรู้ว่าหนูเราเขาชอบกินอะไรกินอะไรแล้วทำให้เขาโตอะไรอย่างเงี้ยการที่เราดูแลเขาเองมันจะทำให้เรารู้พฤติกรรมหนูด้วยแล้วหนูก็เชิงเป็นประมาณว่าชอบดูหนูสังเกตหนูก็อยู่กับหนูเบิร์ดวัน <laughs> เหมือนเราก็ไม่รู้ว่าเรามีอาชีพเดียวเนาะเราก็อยู่กับเขาเบิร์ดวันจริงๆค่ะเบิร์ดวัน <laughs> นอนก็นอนเฝ้าอยู่กับหนูเนี่ยค่ะก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดสนใจอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ ติดต่อบ้านหนูอินดี้หนึ่งหนึ่งห้าได้เลยนะคะ หรือว่าทางคอรอแคแลก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สามห้า เก้าศูนย์เก้าสอง นะคะ หรือว่าอยากเข้ามาศึกษาที่บ้านหนูอินดี้ หนึ่งหนึ่งห้า โดยตรงมาเรียนรู้อยากรู้ว่าเลี้ยงแบบไหนให้เขาอยู่แบบไหนใช้อาหารตัวไหน ต้องทำยังไงมั่งถ้าเกิดเราอยากจะเริ่มเลี้ยงเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็เป็นมือใหม่อาจจะเป็นมือเก่าอย่างเงี้ยเราก็ใช้ประสบการณ์ไม่เหมือนกัน การที่เราพูดหรือว่าการเข้ามาดูของจริง บางอย่างมันก็อาจจะดีกว่ากัน เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็แวะเข้ามาชมที่บ้านหนูอินดี้หนึ่งหนึ่งห้าได้เลยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราทำเราก็อยากให้เพื่อนๆได้ศึกษาเรียนรู้ มันจะได้ไม่สูญเปล่า <laughs> สุดท้ายแล้วยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ค่ะ ด้วยนะคะ ถ้าเกิดอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตั้งแต่รุ่นหนึ่งเดือนจนถึงพร้อมผสมหรือว่าสี่เดือนห้าเดือน อยู่ที่ว่าลูกค้าต้องการว่าทุนน้อยทุนเบาทุนหนักอยากได้ตั้งแต่รุ่นเล็กไปศึกษาเรียนรู้เราก็ยินดีแนะนำแล้วก็มีจำหน่ายให้เพื่อนๆทุกๆรุ่นนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมต่างๆ ไม่ว่าจะจับหนูหัวน้ำอัตโนมัตินะคะ ถ้าเกิดอยากรู้จริงๆว่าฟาร์มเรามีหนูแบบไหนสวยแค่ไหนซนแค่ไหน ก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะ แวะเข้ามาดูมาชมหรือว่าติดต่อสอบถามได้ทางเบอร์โทรที่ข่อหล่อ แข่แหล่นะคะ ศูนย์เก้าสาม สี่สามห้า เก้าศูนย์เก้าสอง นะคะ สุดท้ายแล้วยังไงก็ฝากกดติดตามบ้านหนูอินดี้ หนึ่งหนึ่งห้า ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>